ที่สุดของเครื่องดนตรีต้องที่ Max Music Shop 87.5 Radio X คลื่นมันๆของคนพันใหม่ ระเบิดทุกความซ่ากับ YCE Organizer
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วง Open Activity นะคะ อยู่กับบีค่ะกับอาลีฟ Coffee หุ่นดีสร้างได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาร่วมสนุกกันนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะ ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามหากันนะคะ วันนี้เนี่ยใครจะได้รับนะคะอาลีฟเชเป้นะคะ กล่องนี้ไปชิมนะคะ แล้วก็หุ่นสวยหุ่นดีสร้างได้นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้บีเจอแล้วค่ะสำหรับผู้ที่จะมาร่วมเล่นเกมแจกกาแฟอาลิฟเชเป้ในวันนี้นะคะ อยู่ข้างหลังนี้เลย สวัสดีค่ะ
ว่าไงคะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะป้าแดงจ้าป้าแดงขายแตงโมจ้า
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่พิษณุโลก
ที่ตลาดบ้านคลองค่ะแตงโมหวานหรือเปล่า
บ้านคลองบ้านคลองฮะ หวานสิจ้า
มีโชว์ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับทีม
จ้า
A นะคะ เป็นคุณป้าแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาหาอีกทีมหนึ่งดีกว่านะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ไปทักทายคุณเขากันเลยค่ะ และผู้เข้าแข่งขันอีกท่านหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ คุณพี่
ครับ
ชื่ออะไร
พี่ชื่อสุมาลีค่ะพี่สุค่ะ
คุณพี่สุมาลีนะคะ คุณพี่สุนะคะ วันนี้ มาร่วมเล่นเกมกันนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วมั่นใจหรือเปล่าคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะคะพี่สุวันนี้ขายอะไรบ้างเอ่ย
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้านะคะ อยู่ที่
ตลาดบ้านคลองเทศบาล5ค่ะ
ค่ะกติกามีง่าย ๆนะคะ ก่อนที่เราจะแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายกติกากันก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าอาริฟเชเป้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการรักษาและดูแลสุขภาพนะคะ เราจะให้บอกชื่อผักค่ะ คุณพี่ทั้งสองนะคะ บอกชื่อผักตัวอย่างเช่นนะคะ ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง
ค่ะ
คนต่อไปก็ต้องพูดผักบุ้งผักกวางตุ้งมะเขืออะไรประมาณนี้นะคะ จะต้องมีการทวนนะคะ เป็น เกมที่จะใช้ความจำเล็กน้อยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าใครที่พูดซ้ำเพื่อนหรือว่าจำไม่ได้เนี่ยถือว่าเกมยุตินะคะ คุณผู้ชมช่วยกันตัดสินด้วยนะว่าใครเนี่ยจะชนะเลิศนะคะในวันนี้ พร้อมนะคะ5 4 3 2เริ่มค่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกลางตุ้ง
ผักบุ้งกวางตุ้งผักกาด
ผักบุ้งกลางตุ้งผักกาดมะเขือ
ผักบุ้ง กวางตุ้งผักกาดถั่วฝักยาว
อุ๊ยผิดค่ะ เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกนะคะ จะต้องเป็นผักบุ้งกวางตุ้งผักกาดแล้วก็มะเขือนะคะ ถึงจะมา อันนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ ผู้ชนะของเราคือนี่ค่ะ
ป้าแดงค่ะ
ป้าแดงค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพิสูจน์ที่ร่วมเล่นเกมในวันนี้นะคะ
จ้าจ้า จ้า
แล้วก็เดี๋ยวขอมอบนะคะอาลีฟเทเป้นะคะ ผลิตภัณฑ์จากอาลีฟคอฟฟี่หุ่นดีสร้างได้นะคะ ไปทานให้ผิวพรรณสวยงามเลยค่ะ
จ้าถ้ามาจ้าถ้ามาเที่ยวหน้าคงจะสวยกว่านี้แน่นอน
แน่นอนค่ะ การันตีเลยนะคะ จากป้าแดงค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รับไปเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ สัปดาห์หน้าจะเจอบีที่ไหนนะคะ กับช่วง Activity Open Activity นะคะ กับผลิตภัณฑ์อาลีฟคอฟฟี่หุ่นดีสร้างได้นะคะ อย่างเช่นผู้โชคดีวันนี้ป้าแดงค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ